สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มดนะคะก็มาเตรียมผิวนะคะสำหรับการแต่งหน้าวันฮาโลวีนวันนี้เนาะวันที่ 31 ตุลาคม 2566 นะคะ มดก็เริ่มตั้งแต่เช็ดโทนเนอร์นะคะแล้วก็ฉีดสเปรย์นะคะ แล้วต่อมานะคะอันนี้นะคะเป็นการเตรียมนะคะผิวนะคะโดยการ ใช้ครีมนะคะแต้มไปบนที่หน้านะคะปรับสภาพผิวก่อนนะคะ เราก็เริ่มปรับสภาพกันเลยนะคะเพราะว่า ผิวของมดนะคะไม่สม่ำเสมอกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับสภาพผิวเนาะให้ผิวสวยขึ้นนะคะแข็งแรงขึ้นนะคะให้สีสม่ำเสมอกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็ปรับสภาพผิวเสร็จแล้วนะคะอันนี้ สังเกตได้ว่ามดจะหน้าไบรท์ขึ้นนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการ รองพื้นนะคะโดยทานะคะสีรองพื้นวันนี้มดมาในธีมฮาโลวีนเนาะเขาก็จะเลือกสีรองพื้นนะคะที่แบบมีความขาวสว่างกว่าหน้านะคะ ก็เลยจะได้สีนี้มาเลยนะคะก็คือ ทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะโดยใช้แปรงเกลี่ยเข้าไปให้ทั่วๆเลยนะคะ เราก็ลองดูนะคะว่า ผิวเรานั้นเหมาะกับแปรงหรือเปล่า สังเกตได้ว่าหน้ามดครึ่งหนึ่งจะขาวขึ้นแล้วนะคะเนื่องจากเราปรับสภาพผิวแล้ว แล้วเราก็ได้ทำการลงตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะจากการที่เราใช้แปรงถ้ายังดูไม่เนียนพอนะคะเราก็ใช้พับนะคะในการกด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 เข้าไปนะคะจะทำให้เมคอัพนะคะ หรือครีมรองพื้นนะคะติดผิว ของมดมากยิ่งขึ้นนะคะ มดก็จะใช้ตัวนี้กดๆเลยนะคะ พี่เขาแต่งหน้าแบบมือเบามากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็จะกดๆให้เข้าไปกับหน้านะคะ ช่วงเวลาที่มดแต่งนะคะโดยประมาณ 11 โมงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะอยู่ได้ถึงกี่โมงโอ้โหแต่ว่ามดว่าน่าจะอยู่ติดทนนานมากๆเลยค่ะเพราะเครื่องสำอางของแบรนด์นี้นะคะมาจากประเทศเกาหลีเลย นี่นะคะมดก็ได้ทำการ ทาครีมรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะในหน้ามดนะคะดูไบรท์ขึ้นสว่างสดใสขึ้นและอีกอย่างรอยต่างๆนะคะก็ดูจางลงไปด้วยนะคะมดมีเป็นรอยเหมือนรอยกระนิดหน่อยนะคะ อันนี้ ก็ดูจางลงไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ในส่วนของ พี่เขาเตรียมแปรงนะคะ ทาเป็นอายแชโดว์นะคะ เริ่มจากสีชมพูอ่อนๆนะคะ ทาที่เปลือกตานะคะ ชมพูอ่อนๆ ทำให้ดูไบรท์ขึ้นสว่างสดใสนะคะ แล้วก็ลงด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ไล่ตั้งแต่หางตาเลยนะ มาจนหัวตาเลยค่ะ อันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการแต่งหน้านะคะไปฮาโลวีนคืนนี้ค่ะ แต่ว่า แบบนี้นะคะเราแต่งหน้าเบาๆนะคะ ซึ่งเราสามารถทำงานได้ด้วยเพราะเราแต่งตอนกลางวันเนาะ เราก็จะสามารถใส่ สีที่เปลือกตาเหมือนเราทาตาสีเข้มนิดนึงอะค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเบลนตัว สี น้ำตาลนะคะ ให้ดู จางลงนะคะ ตรงเปลือกตาก็จะดูเข้มนิดนึงแล้วก็จะเบลนออกนะคะ ให้ ดูจางๆลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็อาจจะมีสีชมพูแทรกตรงข้างบนนะคะ แล้วก็ จะมีเป็นกากเพชรนะคะ ติด อยู่ข้างบนนิดหน่อยนะคะ ทำให้ตาดูวิ้งวิ้ง มีประกายมากขึ้นเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ขั้นตอนที่เราทานะคะ ก็จะเป็น ตัวอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ ทาเข้าไปนะคะ ทาไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ บนเปลือกตาบนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาในเปลือกตาล่างนะคะ เราขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องมองขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อให้เขาได้แต่งเปลือกตาล่างได้นะคะ ส่วนเมื่อกี้นะคะ ตอนที่ทาเปลือกตาบนนะคะ ให้เราหลับตาได้เลยนะคะ เขามาทำการทาเปลือกตาล่างนะคะ ก็ กะขนาดให้ใหญ่นิดนึง อันนี้วันฮาโลวีนนะคะ ถ้าเป็นวันปกตินะคะ เราอาจจะทาเบาๆบางๆได้เลยนะคะ เป็นเส้นไม่ต้องใหญ่มากได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะช่วยทำให้เราดูตาโตขึ้นด้วยนะคะ สังเกตได้ว่ามดจะดูตาโตขึ้นมากๆเลยนะคะ จากที่มดเป็นคนตาเล็กๆนะคะ เราก็มาเริ่มเขียนคิ้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ แล้วเดี๋ยวก็อีก ครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เป็นสีดำเนาะตัดขอบนะคะ ตัดขอบขึ้นมา นี่นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคิ้วหมดไม่เท่ากันนะคะ พี่เขาก็เลย จัดให้แบบให้เท่ากันนะคะ เพราะว่า จะได้ดูโอเคมีมิติมากขึ้นนะคะ ทำให้หน้าไม่ดูโล้นเกินไปนะ เราจะไปวันฮาโลวีน เนาะ เราก็ต้องมีคิ้วด้วยมีตาด้วยนะจ๊ะ เราก็ยังคงสวยอยู่นะคะ ก็เขียนคิ้ว เขียนตานะจ๊ะ ทาแก้ม ทาปาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เราจะใช้สีอะไรในการทาแก้มเป็นบลัชออนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เขียนคิ้วไปพลางๆก่อนนะคะ ซึ่งคิ้วของมันไม่เท่ากันนะ พี่เขาก็เลยต้องเขียน นิดนึงนะคะ เพื่อให้ดู balance กันมากขึ้นเลยนะคะ พอแต่งคิ้วเสร็จนะคะ เราก็ มาลงในขั้นตอนต่อๆไปเลยนะคะ เราก็เขียนคิ้วนะคะ จ้า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆในขั้นตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามดดูขาวดูซีดไหมคะ ดูขาวแล้วก็ดูซีดใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จะมี ความซีดมากกว่านี้หรือเปล่า หรือจะยังไง ขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ เนื่องจากมดคิ้วไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยทำให้พี่เขาต้องเขียนให้ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะ แล้วต่อไปนะคะ พี่เขาก็จะไปหยิบแปรงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ มา เป็นตัวบลัชออนค่ะ ทาตรงแก้มนะคะ ซึ่งทำให้เราดูรู้สึกว่า ดูหน้าซีดลงไปอีกนะคะ เขาใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการทานะคะ ทำให้แบบเราดูหน้าตอบนะคะ หน้าซีดไปนะคะ ซึ่งลุคนี้นะคะก็คือสามารถใส่ แต่งวันทำงานได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องแต่งเฉพาะวันนี้วันเดียว แค่เราเปลี่ยนบลัชออนนะคะ เป็นสีชมพู เราก็สามารถได้ เป็นหน้าปกติได้แล้วนะคะ เพื่อนๆว่าหน้าหมดซีดลงหรือยังคะ ในตอนนี้นะคะมดก็ทาบลัชออนนะคะ ทาแก้มนะคะ ด้วยสีน้ำตาลนะคะ ต่อมาก็ลงสีชมพูละเรื่อละเรื่อนะคะ ตรงหน้าแก้มนะคะ เพื่อให้ดูมีความ สีชมพูอมชมพูมากขึ้นนะคะ ให้หมดมีความหน้าอมชมพูนิดนึงนะคะ ถึงแม้เราจะหน้าซีดแต่เราก็มีความเป็นเลือดฝาดเนาะ ต่อไปเป็นการทาลิปจ้า อันนี้เขาจะใช้เป็นสีแดงนะคะ ทาจากข้างในลิปก่อนนะ ข้างในปากก่อนเนาะ เป็นตัวริมฝีปากข้างในนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็น อีกสีหนึ่งนะคะ ทารอบนอกริมฝีปากนะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ทำให้หมดนะคะ ดูหน้าไม่ซีดแล้ว ดูมีสีสันเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะ จ้า หลังจากที่เราทาปากไปแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาแต่ง เป็นเลือดนะคะ เลือดหยดนะคะ เหมือนเราไปกัดใครมาเลย ริมฝีปากนะจ๊ะ เป็นรอยเลือดนะจ๊ะ เป็นไงคะ เริ่มสวยกันแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เรามาลงใต้ริมฝีปากนะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นตัวสีเข้มกว่า บลัชออนที่เราใช้นะคะ จะเป็นสีโทนเข้มนะคะ จะทำให้ปากเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ จากที่เราทาสีแดงธรรมดา เราก็ทาสีนี้เลย ช่วยทำให้ปากริมฝีปากเราดูเข้มขึ้นค่ะ ดูน่าค้นหามากๆขึ้นเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ทาริมฝีปากได้เลย ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแต่งนะคะ แต่งรอยนะคะ ก็ลบรอยที่เลอะๆออกก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใช้นะคะเป็น อายไลเนอร์นะคะ สีน้ำตาลนะคะ อายไลเนอร์ค่ะ อ๋อ ตัวนี้ใช้เป็นตัว อายแชโดว์นะคะ ใช้เป็นตัวลิปก่อนนะคะ ย้ำค่ะ ย้ำเพื่อให้สีดูเข้มขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้ามดน่ากลัวขึ้นมามั้งไหม อันนี้นะคะ พี่เขาก็แต่งให้เบาๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นการ เขียน ทำนะคะ ทำเป็น รูป โดนเย็บนะคะ พี่เขาก็เขียนให้สองข้างเนาะ โอเค สองอันนะคะ ใช้เป็นอายไลเนอร์สีดำนะคะ สามารถเขียนได้เลยนะ ตัวนี้แต่งไม่ยากเลยจ้า ค่ะ พี่เขาก็มีการเติมตรง ตาขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เข้มขึ้นหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ทำเป็น กากเพชรวิงวิงนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้แบบ ดูมี layer มากๆขึ้นนะคะ ใช้เป็นกากเพชรแต้มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ต่อไปนะคะก็ใช้เป็น สีนะคะ สี น้ำตาล ทำให้แบบมีริ้วรอยนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ กรีดตรงที่เป็นสีแดงเลยนะคะ ก็ช่วยทำให้เราแบบว่าดูเหมือนเราทาเลือดมาสดๆเลย แล้วก็มีสีแบบสีเข้มๆน้ำตาลด้วยนะคะ ใช่ ถ้ายังไงนะคะก็ เติมตรงส่วนแก้มนิดนึงนะคะ ช่วยให้แก้มดูตอบขึ้นเนาะอันนี้ เราหน้าขาวแล้วเราก็ต้องมีสีน้ำตาลเพื่อให้หน้าเราดูแก้มตอบเลยค่ะ โอ้โห เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ ฮาโลวีนของมด ในปีนี้ ต่อไปนะคะเราก็จะ ดัดขนตานะคะ ดัดขนตาแล้วก็ให้มองต่ำนะคะ ถ้าเกิดเราจะดัด ขนตาบนเนาะ ให้เรามองต่ำได้เลยนะคะ จ้ะ ว้าว ขนตามดเด้งขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้แค่ดัดเฉยๆนะ แล้วเราก็มาปัดมาสคาร่านะจ๊ะ ปัดมาสคาร่าเราก็มองต่ำเช่นกันนะคะ พี่เขามือเบามากๆเลย สามารถ ปัดมาสคาร่าแบบ เราไม่ต้องกระพริบตาได้เลยอะ ปกติจะเป็นคนที่กระพริบตาบ่อยมากๆเลยนะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการปัดขนตาล่างนะคะ ก็ให้เรามองขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าเราแต่งหน้าเองนะ เราก็มองปกติได้เลยเนาะ แต่อันนี้พี่เขาแต่งหน้าให้สวยๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองขึ้นข้างบนมองลงข้างล่างนะคะ ตามที่เขาได้บอกไว้เนาะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน ลุคนี้เป็นยังไงบ้าง มีเติมนิดเติมหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะ สังเกตได้ว่าหมดก็จะมีรอยแล้วนะจ๊ะ ฮาโลวีนปีนี้ไม่เหงาอีกแล้ว